ครับก็จากที่ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้มานะครับก็ผมครูภาณุพงศ์แก้วบุญเรืองนะครับ ตามที่ได้สอนในรายวิชาประวัติศาสตร์หนึ่งนะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับก็ สิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการกิจกรรมจัดกิจกรรมครั้งนี้ ตามที่แจ้งไว้แล้วว่าสภาพปัญหาที่เราเจอก็คือนักเรียนขาดทักษะการตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์โดยการอ่านประวัติศาสตร์นะครับสิ่งที่ค่อนข้างพอใจและคิดว่าดีก็คือนักเรียนสามารถศึกษาบทความทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มได้ นะครับแล้วก็ต่อยอดเข้าไปอีกก็คือนักเรียนสามารถ ออกมาถ่ายทอดด้วยการอภิปรายนะครับให้สมาชิกภายในห้อง ได้เติมเต็มความรู้เกี่ยวกับแง่คิดของตนเองนะครับก็ถือว่าพอใจในเรื่องของการที่นักเรียนสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าได้ในระดับหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างพอใจเพราะว่าเป็นเรื่องที่ ในครั้งแรกคิดว่าน่าจะเกิดปัญหาเยอะก็คือเรื่องของเวลานะครับในการสอนเนี่ยผมก็ได้จับเวลาไปด้วย นะครับคิดว่าตอนแรกกิจกรรมอาจจะแน่นเกินไปนะครับแต่ในการทำกิจกรรมจริงๆเนี่ย แม้จะไม่ตรงเวลาเลยสักทีเดียวนะครับแต่ว่าตามที่จับเวลาไว้ก็คือใช้เวลาไปทั้งหมดห้าสิบสองนาทีซึ่งตอนแรก เราเขียนแผนไว้ห้าสิบนาทีนะครับตอนแรกคิดว่าอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นเป็นชั่วโมงนะครับแต่ในทางปฏิบัติจริงก็ถือว่าค่อนข้างพอใจแต่ก็ยังไม่ตรงตามแผน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คิดว่าข้อที่ไม่ดีก็คือเรื่องเวลาที่เราจะต้องปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนผู้เรียนเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีนะครับที่คิดว่านักเรียนสามารถ สอนผู้อื่นได้นั่นคือสามารถนำไปใช้ได้จากการอ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์ซึ่งเดิมเนี่ยเราตั้งไว้เป็นปัญหานะครับ ครูสอนก็เลยคิดว่า ทักษะในส่วนนี้ถ้าเรานำมาใช้บ่อยๆนะครับฝึกเด็กอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำนะครับก็น่าจะสามารถ ทำให้เด็กมีพัฒนาการในเรื่องของการตีความที่ดีขึ้นดังที่ได้ให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาในเรื่องของแนวคิดของคนไทยนะครับว่าถิ่นเดิมของคนไทยเนี่ยมาจากที่ใดนะครับซึ่งนักเรียนก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดได้นะครับในจุดนี้ก็คิดว่า ในครั้งต่อไปก็น่าจะได้นำประเด็นต่างๆนะครับไป ทำให้ดีขึ้นหรือประเด็นใดที่เป็นข้อบกพร่องก็จะทำให้สามารถแก้ไขได้ ในที่สุดครับ